สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงาน fret นะครับ ที่จะทำการแก้ไข เดี๋ยวเพื่อนๆลองมอง fret ดูดีๆนะครับ ชิ้นนี้คือ fret นะครับ นี่คือ fret นะครับ นี่คือ fingerboard นะครับ บางชิ้นนะครับ ตัว fret เนี่ยจะยกตัวขึ้นจาก fingerboard นะครับ ดูขอบนี้ดีๆนะครับ นี่มันยกตัวขึ้น แล้วพอเล่นสายเนี่ยมันอาจจะเข้าไปเกี่ยวได้นะครับ เกี่ยวแบบลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยครับ มันไม่ได้เป็น fret เดียวนะครับ เป็นทั้งระนาบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องทำการแก้ใหม่ หัวก็เป็น หัว fret ก็เป็นท้าย fret ก็เป็นนะครับ งานลักษณะนี้ต้องทำการจัดการระบบ fret ใหม่นะครับ โดยการย้ำใหม่ ถอดสาย ถอดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วก็ย้ำ fret นะครับ ย้ำ fret เสร็จปรับหน้า fret ตัวสะพานก็มีอาการแบบมันจะยกนะครับ แต่ตัวมีตัวแตกลั่นด้วยนะครับ เนี่ยตามรอยยาวนี้ น่ากลัวอยู่นะครับ แบบนี้ น่ากลัวสะพานแตกครับ กลัวมันแตกตรงนี้ แตกยาวนี้ เดี๋ยวแก้ไขให้ครับ แก้ได้นะครับ แต่ค่อนข้างยาก แต่แก้ได้นะครับงานเฟรตมันจะติดเฟรตไปหมดเลยนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ วัด action ดูยังไม่ต้องไม่ต้องดีดก็รู้นะครับ action อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ติดแน่นอนครับ คมด้วยนะครับ fret เดี๋ยวทาง shop ทำการแก้ไขให้ครับ เดี๋ยวถ้าแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกคลิปนะครับ ว่ามันแก้แล้วมันเป็นยังไง มันมี action ที่ดีขึ้นไหม มันสมบูรณ์ขึ้นไหมนะครับ แต่แก้พวกนี้เอาให้สมมาพาควรนะครับ ไม่ใช่ไปจัดการแก้เปลี่ยน fret ทั้งหมดทั้งคอเลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่คุ้มนะครับ เราแก้ให้กีตาร์กลับมาใช้งานได้ action อาจจะไม่ได้ต้องการแบบเป๊ะขนาดที่ทาง shop ทำมานะครับ แต่ขอให้มันโอเคกว่านี้เล่นได้ดีกว่านี้นะครับ เล่นแล้วไม่ติด fret อาจจะยกเพิ่มจากมาตรฐานสักหนึ่ง step หรือสอง step กีตาร์ก็ยังเล่นได้สมบูรณ์นะครับ ก็ยังไม่ได้เล่นยากนะครับ ดีกว่าปล่อยให้ action เป็นแบบนี้ action แบบนี้มันต่ำไปนะครับ มันเล่นไม่ได้หรอกครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้ขอบคุณและสวัสดีครับ